สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เที่ยง 45 ครับ 10 นาทีฮะ
ไม่เร็วขึ้นมาตั้งเยอะนะ
พรุ่งนี้เที่ยง 40เฮ้ยพรุ่งนี้หยุด
ฮะ พรุ่งนี้มันจะมาเหรอ
พรุ่งนี้วันเสาร์ลืมไป
เออ
นี่คุ
ครับ คุณอะไร
ณมีลูกแล้วใช่ไหม
เอ้า
ตั้งชื่อนาย
ตายเนี่ยใครจะตั้ง ผมไม่ตั้งหรอกชื่อ ลูกผมชื่อหล่อ
เนี่ยคุณผู้ชมฮะให้ชมหน่อย
เออ
คนนี้ฮะคนนี้
คนไหนอ่ะ
เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกับชื่อเขานะ
เออ
แต่ว่าแค่สงสัยนะคนขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเนี่ยเห็นไหมฮะ
อยากรู้เฉยว่าทำไมเขาถึงชื่อนี้
คนที่ 4นะครับ ถ้าเกิดจากจอโทรทัศน์เนี่ยก็คือด้านซ้ายมือเนี่ยฮะ
มือข้างๆผู้หญิงนะ
แกชื่อนายตายแน่มุ่งมาจนนะ
ฮะ
ชื่อแกแบบไม่ แกเป็นผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ FMTV ในเครือข่ายกลุ่มสันติอโศก ไอเราก็ไม่ถนัดนะเราถ้าเกิดเป็น FSMTV นี่เราอาจจะพอรู้เรื่อง
อ่าอ่า อ่าอ่า
ซึ่งเป็นหนึ่งใน7คนไทยที่ถูกจับกุมนะครับคนแรกในคุณพนิษฐ์คุณวีระ
ครับ อืม
คุณแซมดินนี่คนจะเคยได้ยินชื่อกันนะฮะ ขวาสุดเนี่ยคือคุณ นฤมล เนี่ยนะฮะคุณนฤมลนี่เป็นแม่บ้าน
ครับ
ข้างล่างเป็นคุณราตรีเนี่ยก็เป็นผู้สื่อข่าว ส่วนคนสุดท้ายคือคุณ กะชะพลธรเนี่ยกฎชพลธรเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยคุณพนิษฐ์แต่คนนี้คุณตายแน่มุ่งมาจนแหมอยากรู้จริง
อืม
ว่าทำไมชื่อนี้
อาจจะตั้งเพื่อเตือนสติตัวเองว่ายังไงก็ตายแน่ๆชีวิตนี้
ใช่ไหม
อืม
แล้วชีวิต
มุ่งมาจนคือไม่ได้อยากรวย ไม่ทำธุรกิจ
รวยไปทำไม
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมากับความว่างเปล่าตายไปก็ว่างเปล่า
ถูก เออไม่ หาสมบัติอะไรทั้งสิ้น
Life is empty
โอ้โห เออ
นะสงสัยต้องให้คงพอออกมาคงมีสำนักข่าวไหนไปสัมภาษณ์แหละพี่ฮะ
พี่คิดพี่
น่าจะเป็นน้องเราน้องฮะทำไมชื่อนายตายแน่คิดอะไรอยู่
เขาอาจจะ
ไม่น่าจะเป็นพ่อกับแม่ตั้งให้นะ
เขาคงตั้งเองแหละ
คุณมีลูกจะตั้งไหม
ไม่อ่ะ
นายเสียวโว้ย
อืม ผมตั้งชื่อลูกผมว่าเจษฎาพร
นายเสียวโว้ยมุ่งอาบน้ำ
<laughs>
นายเสียวจังตังอยู่ครบอะไรเงี้ย
โอ้เออ เอออันนี้โอเค เออ
นายตายไม่แน่ แม่รักตลอด
นายอยู่นาน
นายอยู่นานขึ้นคานตลอดเวลาเงี้ย
เหมือน แต่นักการเมืองก็มีชื่อแบบนี้มันๆแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
อย่างเช่นคุณชวน หลีกภัย เออมีภัยก็หาย
10 ล้อเลยไปเขียนไงชวนยังหลีกภัยแล้วคุณเป็นใครไม่หลีกผม
เออ โอ้โห
ขับอยู่ ชวนยังหลีกภัยแล้วคุณเป็นใครไม่หยุดผม
มา บึงบึงมาผมก็หนีแล้วฮะ
ผมชอบนะคำขวัญรถ10 ล้อเนี่ย
ครับน่ากลัวมากเหรอมีอะไรบ้างอย่างเช่น เคยที่เคยเจอ
ก็เนี่ย
ที่ทับไม่ร้อง
ทีทับยังไม่ร้องทีท้องจะให้รับ
อันนี้เก่า อันนี้เก่ามาก
เก่าใช่ไหม อะไรอีกอะคุณถามตอนนี้เสร็จเลย
<laughs> ปัดโท
อ่ะนี่ฮะคุณวีระเนี่ยให้คุณได้ดูนี้หัวข้อข่าวนี่เราเอาประเด็นมาจากหัวข้อข่าว
ฮะ เฮ้ย
เฉพาะคุณผู้ชมจากภาคใต้และกรุงเทพมหานครนั้นนะครับ
ครับ
ที่ จะโทรศัพท์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นส่วนท่านที่อยู่ภาคอื่นก็ดูได้นะฮะ
ยัดข้อหา สปายล้ำแดนนะฮะ วีระโวยเขมร สปายนี่คือเป็นไอ้ขวดไงฮะ ซ่าๆหน่อย
กินแล้วเมา
มา
ไม่ใช่ สปายก็เป็นเหมือนสายลับอะสายลับอะ
อ๋อสายลับสายลับ
นะครับ
อ่ะหรืออันนี้ถ้าเป็นอันเล่มนี้ก็จะเป็นบอกนี่ครับ
11 ชั่วโมงรวดนี่แหละ
สอบ ก็โถถามทีละคน7 คนคือ11 ชั่วโมง
มีแค่ทนายรับฟังไม่ให้คนอื่นฟังด้วยนะ
อ่านะฮะ
ส่วนนี้ก็7คนไทยวืดประกัน คุณวีระก็สุดช้ำเขมรจ่อเพิ่มข้อหา
ก็เข้าไป2 ครั้งแล้ว
นะครับ
โดนจับไปแล้วครั้งหนึ่ง
นะและส่วนอย่างอื่นนะครับ ก็เป็นเรื่องของสสเนี่ยฮะ คือประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะให้ มีปาร์ตี้ลิสต์125สสเขตเหลือ 375ในว่าจะกำไรเห็น
โอ้ พวกสสฮะ เออ เพราะว่า
<laughs> แล้วสสอีสานลดไป9คน
อืมไม่เพราะว่าประชาธิปัตย์เขาได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะไง
นะฮะ ภาคเหนือลดไป7
อืม
คือเขาก็ไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์คือเยอะกว่าที่ผ่านมาเพื่อไทยเยอะกว่าหน่อยนึง
ก็ใช่ไงแต่ว่าเขาเล็งเห็นแล้วว่าปาร์ตี้ลิสต์เขาเนี่ย
แต่ว่าที่เขาต้องการ ปาร์ตี้ลิสต์เพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะสสเขตเขาแพ้ไง
ก็ใช่ไง
เพราะงั้นเขาก็เลยต้องลดจำนวนสสเขตในภาคอีสาน9เพื่อไทยภาคเหนือเนี่ยลดไป 7แต่งานนี้ภูมิใจไทยไม่เล่นด้วยฮะต้องจับตาดูว่าภูมิใจไทยเนี่ย
เออ อืมโอ้โห อ่า ก็ไง ที่นั่งเขาด้วยเหมือนกันไง
จะมาสนับสนุนทางฝ่ายค้านนะก็ต้องติดตามดูครับงานนี้
สนุก
นะฮะสนุกถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าภูมิใจไทยอ้าแขนรับเพื่อไทย ช่วยโหวตให้มี 400 สสเขตนะครับและสุดท้ายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาก็มีการ กรรมาธิการเนี่ยเขาก็ให้ทาง
ฮะ
อะไรอะน้องไม่ใช่ใช้คำว่าน้องไม่ได้แม่ของ
น้อง
คุณน้องเกดเนี่ยให้การกับสวนะครับ
ฮะ
เรื่อง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดปทุม
อืม
เนี่ยนะฮะแล้วก็เขาก็มีนปช.เขาก็ยื่นขอสอบป๋า
ครับ
คุณสิทธิ์เสวตศิลาคุณอนันต์เนี่ยเรื่อง เว็บดังวิกิลิงก์เนี่ยแฉคำพูดผู้ใหญ่ทั้ง3คนกับทูตสหรัฐเผยแพร่ไปทั่ว
อืม
นะครับซึ่งอันนึงอ่ะ ที่เป็นประเด็นได้คือว่าเขาบอกว่า แฉงบสช.ทำหลังบ้านหลายคนอู้ฟู่
อืม
เนี่ยนี่เราก็จะเป็น
ป๋ามีหลังบ้านด้วยเหรอ
ประเด็นไม่ใช่คุณฟังก่อนดิเรื่องของป๋านี่คือเรื่องของวิกิลิงก์ที่เขาพูดกัน 3 คน
อ๋อ อ๋อวิกิลีกอ๋อแต่งบสชนี่อีกเรื่องหนึ่ง
งบสช.นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็จะเป็นประเด็นที่เราก็สงสัยเหมือนกันว่าข่าวมันลงขึ้นมานะครับว่า
อ๋อ อืม
มันจริงเหรอหาเรื่อง เลี้ยวเข้าไปทหารซวยแท้ๆ
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง มาถกกันแหละว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นส่วนเรื่อง ไอ้กระสุนวันนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสับสนนะฮะ
ฮะ
เพราะว่า หมอพรทิพย์บอก2นัด
อืม
แต่ว่าทางนี้ก็บอกว่า 5-6 นัด
อืม
แล้วก็แม่เขาก็ขอให้รัฐบาลรับผิดชอบอย่าโกหกบิดเบือน ทำอะไรไว้ประชาชนเห็นภาพ ที่เห็นมันฟ้อง ไปถามพยานทุกคนก็จะบอกว่าทหารยิงมาจาก
อืม
บนรางรถไฟฟ้า
บนรางรถไฟฟ้า
นะครับ
คือแม่อะแม่ ลูกสาวเขาทั้งคนนะฮะ
นั้นท่านที่จะชอบอีกฝั่งหรือไม่อีกฝั่งนี่คือเรื่องของมนุษยธรรมนะฮะเพราะเขาเป็นแม่ไงเขาทำหน้าที่ของแม่ของลูกถ้าพลิกด้านกันอาจจะไม่ใช่เป็นคนเสื้อแดงถ้าเป็นคนเสื้อเหลืองเป็นคนเสื้อ
อืม ใช่ อืม ถูก อ่า เป็นคนเสื้ออะไรก็เหอะ
อะไรก็ตามแต่เขาทำหน้าที่ของแม่ของลูกเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์
ความเป็นแม่กับลูกเนี่ย เออ
ที่จะต้องหาหลักฐานหาทุกอย่างหาความจริงค้นหาความจริงว่า
ฮะ เพื่อเรียกร้อง
ความเป็นธรรมของเขา
ความเป็นธรรมให้กับลูกเขานะฮะ
นะครับส่วนเรื่องที่ใครจะเผาใครจะอะไรนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็ต้องแบ่งเป็นเรื่องๆไปนะฮะรายการเราก็ไม่เข้าข้างใครอยู่แล้ว
ครับ อย่ารวบอย่ารวบ
นะครับเราก็ ให้เกียรติทุกคนเหมือนกันเพราะถือว่าทุกชีวิตมีคุณค่านะฮะ
อืม
ส่วนเรื่องนี้เราก็จะไม่ได้เป็นประเด็นเราแต่จะเล่าให้ฟังเฉยๆแต่ที่เป็นประเด็นเนี่ยแซวเขาซะหน่อย
ครับ นะฮะก็ วันนี้ขอเป็นผู้ชมจากภาคใต้และกทมเท่านั้นนะครับเรื่องที่ชวนคุยข่าวทะลุจอ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การยัดข้อหาสปายนะครับ แล้วก็ล้ำแดน ฮะอ่านไม่ออกช้ำเหรอ
ล้ำแดนครับ
ซ้ำอ๋อ
ล้ำแดนล้ำแดนเนี่ย
ล้ำก็ล้ำแดนไงล้ำแดนแล้วไอ้ตัวต่อจากล้ำแดนก็อ่านว่าอะไรซ้ำซ้ำอ๋อ
ล้ำแดนซ้ำ ของสปายล้ำแดนซ้ำ
วีระอวยเขมรภูมิใจไทย
อันนี้มันผิดไงคอมมา คือล้ำแดนซ้ำไม่ต้องมีคอมมาก็วีระโวยเขมรเลยถึงต้องคอมมาครับ
ภูมิใจไทยอ้าแขนรับเพื่อไทย นะฮะช่วยโหวตให้มี 400 สสเขต แล้วก็แฉงบสชนะครับทำหลังบ้านหลายคนอู้ฟู่
ฟูยังไงตื่นเต้นไหม หาเรื่องแท้ๆนะเรา
อูฟูนี่คือรวยใช่ไหม
ไม่รู้คำว่าอู้ฟู่แปลว่าอะไรแล้วผมไม่รู้ข่าวเขาว่ามางี้ไง
ไม่รู้ อ๋อเลย
ผมก็เลยมาเป็นประเด็น <laughs> อู้ฟู่อู้ฟู่ไม่ได้แบบแปลว่ารวยนะ
อ๋อเหรออูฟูแปลว่าแบบอ้วน
อ้วนก็ได้ อ้วนฟู่เงี้ย
อ๋ออ๋อ
อ้วนฟ้าบเงี้ยใช่ไหมไม่จำเป็นต้องหมายถึงว่าต้องรวย
ครับ
<laughs> ส่วนเมื่อวานนี้ข่าวหนึ่งนะฮะเพราะว่าเวลาคงไม่ทันแล้วแหละถ้าเกิดท่านจะโทรเข้ามาเนี่ย ออฟ AF รู้จักไหม
รู้จัก
ออฟ AF ผมไม่รู้จักครับ
เคย
<laughs> รู้จักแต่ AF แต่ว่า
ปีคุณซานิ
มันมีหลาย AF เหลือเกิน
เออแต่สารเอฟนี่เยอะมากเยอะเกิน
สรุปว่าเขาไม่ได้ทำมองนะ
ไม่ได้ทำมองด้วยแล้วก็ไม่มีสารเสพติดด้วย แล้วทำไมทำหน้ามึนอย่างนั้นตำรวจถามอะไรก็ไม่งงงงง
อาจจะงงไง
อ๋อเหรอง่วงอยู่มั้ง
แบบ ทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ยน้องเขาก็หลบกล้อง
เขาบอกว่าเขา
<laughs> ทำตัวไม่ถูกก็งง นะครับเรื่องนี้ก็ผ่านพ้นไป ส่วน
มีพรุ่งนี้
คุณจตุพรเนี่ยเขาก็โชว์คลิป
อ๋อ
ซีดีบันทึกเหตุการณ์แบบ เต็ม
อ๋อ เฮ้ยเอามาได้ยังไงอ่ะ
นะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็มันโดนจับที่เขมร เอ๊ะแปลกจัง
นั่นเนี่ยส่งมาได้ยังไงนะฮะสงสัยเก่ง
<laughs>
<laughs> แล้วก็ เมื่อวานนี้นายกอ่ะ
ครับ
ไอ้วันก่อนนายกเขาไปเที่ยว ทีลอซูอ่ะเขาก็มีรูปกับครอบครัว นะครับก็มาโชว์ อันนี้ก็เลยแซวบอกว่าอ๋อเนี่ย เพื่อนถูกจับที่โจกเจีย
ตัวเอง
<laughs> ตัวเองเที่ยวอยู่ทีลอซูนะครับงั้นช่วยเพื่อนด้วย <laughs> เดี๋ยวเบรกครู่นึงครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ
ให้เขาเที่ยวบ้างเถอะ ครับ
Quantum Television. Choose wisely. Live well.
กลับมาอีกครั้งกับ